ชั่วโมงสยอง ทรีดี ตอนที่สามสิบ อาฆาตผีหมาวัด ที่บ้านดอนกก มีวัดประจำหมู่บ้านที่เป็นที่ศรัทธาของคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก นั่นก็คือวัดดอนกก วัดแห่งนี้มีพระประจำวัดอยู่เพียงสองรูป กับเด็กวัดอีกคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่ยังเล็ก พร้อมกับหมาวัดอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ้าบุญทิ้ง หมายถึงเป็นบุญที่ถูกนำมาทิ้งไว้ เจ้าบุญทิ้งเคยสร้างวีรกรรมกัดโจรคนหนึ่งตายระหว่างที่บุกรุกบ้านของเจ้าของมัน หลังจากนั้นเจ้าของก็เกิดความกลัวเลยนำเจ้าบุญทิ้งมาปล่อยวัด และเจ้าอาวาสก็รับเลี้ยงไว้มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เจ้าบุญทิ้งถึงจะเป็นหมาที่ดูน่ากลัวและดุ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์และเชื่อง รักเจ้าของ มันจะคอยตามปรนนิบัติคุ้มกันเหล่าพระและเด็กวัดสม่ำเสมอ ไม่ทำร้ายคนที่ไม่มีพิษภัย และคนที่พบเห็นมันก็ต่างเอ็นดูเจ้าบุญทิ้งเป็นอย่างมาก เวลาเหล่าพระท่านไปบิณฑบาต แน่นอนว่าเจ้าบุญทิ้งนั้นก็ติดตามไปเช่นเคย ถึงจะใช้เวลานาน แต่ว่าเจ้าบุญทิ้งนั้นก็ไม่เคยหงุดหงิดงอแง และคอยเฝ้าติดตามไปทุกหนแห่ง เมื่ออยู่ที่วัด เจ้าบุญทิ้งก็จะทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้ายาม ทั้งกลางวันและกลางคืน คอยเห่าคนที่ดูท่าทางมีพิรุธ เนื่องจากวัดแห่งนี้นั้น มีผู้ใจบุญมาทำทานเป็นจำนวนมาก เลยมีทรัพย์สินที่มีค่าและปัจจัยอยู่ในวัดเยอะมากพอสมควร ทั้งเด็กวัดและเจ้าบุญทิ้งนั้นต่างก็สนิทกันมาก เพราะทั้งคู่นั้นเติบโตมาด้วยกัน สำหรับเด็กวัดแล้ว เจ้าบุญทิ้งนั้นก็เปรียบเสมือนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเลยทีเดียว ขณะเดียวกันที่บ้านของกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังวางแผนจะปล้นวัดกันอยู่
เป้าหมายของเราก็คือวัดดอนกก ข้าได้ยินมาว่าของที่อยู่ในวัดแห่งนี้ ตีมูลค่าได้เป็นเจ็ดหลักเลยนะเว้ย ถ้าเราปล้นมาได้แล้วก็ รวยเละเลยไม่ต้องสืบ <laughs> เราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เออลูกพี่ แต่ที่วัดนี้มันจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้เจ้านี่มันดุซะด้วย ใครแปลกหน้าไปทำอะไรลับๆล่อๆในวัด มันก็เห่าซะดัง หรืออาจจะกัดด้วย ได้ข่าวว่ามันเคยกัดคนตายด้วยนะลูกพี่ มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า
อืม งานนี้เราจะพลาดไม่ได้ มันก็แค่หมาตัวเดียว ไอ้สิงห์ เอ็งก็ไปจัดการเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะ
ได้ครับลูกพี่ ไม่มีปัญหา
เราจะเริ่มแผนปล้นในอาทิตย์หน้า จะปล้นกันในช่วงค่ำ ทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้ล่ะ
ในช่วงค่ำไอ้สิงห์ หนึ่งในสมาชิกกลุ่มโจร ได้เดินทางมาที่ข้างรั้ววัด และวางแผนจะทำอะไรบางอย่าง กินนี่ซะ เจ้าหมาน้อยน่ารัก <laughs> ขอโทษด้วยนะ มันจำเป็น เข้าใจหน่อยนะ ฮอทดอกที่ไอ้สิงห์โยนนั้นพุ่งข้ามมาตกอีกฝั่ง ซึ่งเป็นบริเวณวัด มันก็คือฮอทดอกที่ผสมยาเบื่อเอาไว้ เจ้าบุญทิ้งเห็นฮอทดอกตกอยู่ ก็ไม่รอช้ามากินอย่างว่องไว ด้วยความไม่รู้ และตามประสาของสุนัข เช้าวันต่อมา มีคนพบศพของเจ้าบุญทิ้งนั้น นอนตายอยู่ข้างรั้ววัด
เอ้ย หมดเวรหมดกรรมสักทีนะ ไอ้บุญทิ้ง ชาติภพชาติหน้า ก็ขอให้เอ็งไปเกิดเป็นคนหรือว่าเทวดานะ อย่ามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก นี่ นำร่างเจ้าบุญทิ้งไปฝังที่นาหลังวัดซะเถอะ เดี๋ยวพวกอาตมาจะช่วยสวดส่งวิญญาณให้มัน
ครับหลวงพ่อ ร่างของเจ้าบุญทิ้ง ถูกนำมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณ ก่อนจะเตรียมฝัง คนที่เสียใจที่สุดก็คงจะเป็นเด็กวัดนั่นเอง แต่ไม่กี่วันต่อมา มีคนพบร่างของไอ้สิงห์นอนตายอยู่ที่นา สภาพศพนั้นยับเยินเหมือนถูกบางอย่างขย่ำมา ไม่น่าเชื่อ อยู่ๆไอ้สิงห์ก็ดันมาตายซะได้ บ้าจริง ทำไมอยู่ๆก็มาตายได้นะ ข่าวบอกว่า มีคนไปเห็นศพไอ้สิงห์ที่ทุ่งนาใกล้ๆวัดดอนกก เขาบอกว่าสภาพศพนั้นน่ะเละเทะ เหมือนโดนพวกสิงโตขย่ำมาเลยแหละ
สิงโตเหรอ แถวนี้มันจะไปมีสิงโตได้ยังไงวะ ไม่ใช่ทุ่งหญ้าสวรรณานะเว้ย
ไม่รู้สิครับลูกพี่ เขาบอกกันมาแบบนี้ ว่าแต่ว่าพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะ
เอายังไงเหรอ ก็ตามแผนเดิมน่ะสิ ถามแปลกๆ ดีด้วย จะได้หมดตัวหารไป
มาถึงคืนที่จะทำภารกิจ เหล่าโจรก็ได้แอบลักลอบเข้าไปในวัด เพื่อดำเนินการ ขโมยทรัพย์สินตามที่วางแผนกันเอาไว้
หมาที่ไหนมาหอนแถวนี้วะ แล้วแน่ใจนะว่าคนหลับกันหมดแล้ว
ครับลูกพี่ เวลานี้ชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็หลับกันหมดนั่นแหละครับ หายห่วง ว่าแต่ว่าที่ไอ้สิงห์ตายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือใครหรืออะไร ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวที่ฆ่าไอ้สิงห์มันยังลอยนวลอยู่แถวๆนี้ล่ะ เฮ้ย แล้วเอ็งจะพูดอะไรขึ้นมาตอนนี้วะ
มันก็จริงนะ ไอ้เจ้านั่นมันอาจจะยังลอยนวลอยู่แถวนี้ เราเองก็ควรเฝ้าระวังกันไว้ เรายังไม่รู้ว่ามันคือใคร คืออะไร และฆ่าไอ้สิงห์ทำไม
ทันใดนั้นเอง มีร่างของสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ปรากฏขึ้น เฮ้ย นั่น นั่นมันตัวอะไรน่ะลูกพี่
จะไปรู้แล้ววะ
แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเดินเข้าไปหากลุ่มโจร แล้วมันก็จู่โจม
หยุดเถอะเจ้าบุญทิ้ง หยุดทำเวรทำกรรมเถอะ ไอ้เจ้าพวกนี้ เดี๋ยวเวรกรรมก็จัดการพวกมันเอง เจ้าอย่าไปก่อกรรมเพิ่มเลย แค่เจ้าเป็นหมาที่ซื่อสัตย์คอยรับใช้ผ้าเหลืองมานาน ก็สะสมบุญมามากพอแล้ว เจ้าไปเกิดใหม่เป็นสิ่งที่ดีกว่านี้เถอะนะ เจ้าได้ใช้เวรใช้กรรมหมดแล้ว
เจ้าบุญทิ้ง ร่างของเจ้าบุญทิ้งที่กลายเป็นปีศาจก็ได้หายไป ไม่นานนักตำรวจก็ได้มาที่วัด และเข้าจับกุมเหล่าโจรไปดำเนินคดีตามกฎหมาย เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นช่างน่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนว่าวิญญาณของเจ้าบุญทิ้งที่ยังมีความอาฆาตและไม่สงบสุข ได้กลับมาเฝ้าวัดเหมือนที่เคยทำ แต่ว่ามาในรูปแบบของวิญญาณอาฆาต แต่ว่าตอนนี้เจ้าบุญทิ้งนั้นก็ได้ไปอย่างสงบสุขแล้ว